สวีดัสสวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายเนาะฮั่งเส็งเมื่อเช้าแตกตรงๆนะครับ ก็เจาะ 6446 ซึ่งฮั่งเส็ง ยังเดิน 10 แต้มอยู่ครับบ่ายนี้ผมว่ายังเป็น 10 แต้ม เมื่อเช้ามันปิดเรื่องขึ้นไปบวกนะครับแต่บวกไม่เยอะอาจจะลงลบอีกก็ได้มันผันผวนหน่อยเนาะแต่ ยังเป็นชุดเดิมครับ ยังเป็นชุดเดิมนะครับผมไม่จับคู่ให้นะผมจะวางอีกสักครู่นะก่อนอื่นผมขอพูดอะไรสักอย่างนะครับ จะแตกหรือไม่แตก3ตัวจะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับท่านนะครับขึ้นอยู่กับท่านเลย เดี๋ยวบางท่านบอกว่า ไม่ได้จับ3ตัวเสียดายเล่นแค่2ตัวอันนั้นก็เป็นเพราะท่านเองนะครับแต่จะมาบ่นทุกครั้งให้ผมฟังไม่ได้นะพอเลขหลุดก็บ่นว่าตายพอเลขแตก3ตัวก็บอกว่าไม่ได้เล่น3ตัว <laughs> ผมเอาใจไม่ถูกนะครับเนาะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรผมก็เลยบ่นตัวนี้แล้วกันยังไงก็พิจารณาดูดีๆนะครับบ่ายนี้ผมว่ายัง10แต้มนะครับถ้าขาลูดขาวิ่ง ผมว่าผม7นะครับผมว่า7เนาะผมว่า7ครับ บ่ายนี้จ่อครับ19 27ในขอประทานโทษ19 28 37 46 55ครับเหมือนเดิมเป็นชุด10แต้มนะครับแต่ถ้ามันมาแป๊บนึงนะครับ ถ้ามา3700โอเคติด00ไป1หางครับ ติด00ไป1หาง100มัด6ครับ3700ครับ ถ้าลงลบแป๊บนึงนะครับ ถ้าลงลบก็3700ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเช้าคุณแตกไปแล้ว คุณแตกตรงไปแล้วนะครับคุณเอากำไรมาเล่นหรือคุณถอนแล้วก็นอนหลับนะครับเพราะมันแตกไปแล้วเนาะก็ยังไงก็ฝากพิจารณาดูด้วยกันอีกทีแล้วกันแล้วเรามาลุ้นกันหุ้นดึกครับเมื่อคืนนี้หุ้นดึก ยังไม่รวมดาวโจนส์นะคือหุ้นดึก3รัฐมา2รัฐนะครับยังเป็นเยอรมันที่ยังเจาะอยู่นะครับเนาะ แล้วก็อังกฤษ1มาแต่ถ้าใครฟังผมดีๆนะครับรัสเซียผมบอกว่าจะมาคู่เลขตัวแทนกับเบิ้ลมันก็มาตัวแทนกับเบิ้ลแต่ไม่ได้มาเด่นของเราต้องกราบขออภัยครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ พิจารณาดีๆก่อนตามครับช่องทางการสนับสนุนครับดูโฆษณาให้ด้วยครับและก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ โอนเงินมาหลังจากแตกทางแตก3ตัวนะครับผมไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับเพราะบางครั้งก็ยังเป็นหน้าเดิมๆท่านเดิมๆที่โอนมาครับผมไม่ต้องลงเลขที่บัญชีผมไม่ต้องอะไรทั้งนั้นท่านอยากจะโอนท่านก็โอนมาเองนะครับต้องกราบขอบพระคุณจริงๆครับเนาะรวยๆทุกท่านครับ